สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ณ ตอนนี้เวลานี้ ใครที่อยากทักหาคุณ เขาเป็นใคร ที่อยากทักหาคุณ ณ ตอนนี้เวลานี้ เรามาดูสถานการณ์ตัวคุณ เป็นอย่างไร ใช่คุณไหม ใช่ตัวคุณไหม ในตอนนี้สถานการณ์ตัวคุณ เป็นอย่างไร พระนารายณ์ทรงสุบรรณ ประสบผลสำเร็จอันยิ่งใหญ่อ่อนไหวกับชะตากรรม แล้วคุณมีอำนาจวาสนาบารมีที่เพียบพร้อมอยู่ในตัวเอง เป็นที่น่าเกรงขามน่าเคารพ กับบุคคลอื่น การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งความเจริญก้าวหน้ารจนากับสังทอง คุณมีโลกอุดมคติอุดมการณ์ เหมือนคนอื่นไม่สามารถเข้าถึงความรู้สึกนึกคิดของคุณได้ ว่าคุณมีโครงการวางแผน ความคิด หรือคุณ สามารถทำตามความคิดที่เส้นทางที่คุณกำหนดได้ คุณมีโลกอุดมคติอุดมการณ์ในตัวคุณเอง เป็นนักปฏิรูปเปลี่ยนแปลง เพื่อก้าวไปสู่ความทันสมัย เหมือนคิดค้น ทดลองสิ่งแปลกใหม่ ทำให้คนรอบข้างแปลกใจ ได้ตลอดเวลา แล้วคุณทำอะไรด้วยความเชื่อมั่น มุ่งมั่น ก้าวไปข้างหน้า พญาครุฑกับนางกากี ดูคุณจะอ่อนล้า ท้าววิรูปักษ์ คุณมีลางสังหรณ์ มีญาณสัมผัส มีสัมผัสที่6 แล้วคุณรู้ช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะสมที่จะลงมือทำที่จะประสบผลสำเร็จ สถานการณ์ชีวิตคุณในตอนนี้ หรือไม่ก็เกี่ยวข้องกับความรัก ความรักซ้อน ความซับซ้อน แต่คุณต้องมีสติอยู่ตลอดเวลา และตัวคุณก็มีสติ พินิจพิจารณา ทำอะไรด้วยความมุ่งมั่น ด้วยตัวคุณเชื่อมั่น ไม่ยอมแพ้ แต่ยังชีวิตสถานการณ์ชีวิตคุณ ตอนนี้คุณจะประสบผลสำเร็จอันยิ่งใหญ่และงดงามที่ดี เพียงแต่ยังอ่อนไหวกับชะตากรรม ขึ้นขึ้นลงลง หรือคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแล้ว ทำดีร้ายชั่วดีแค่ไหน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ผลตอบแทนด้วยความเป็นธรรม และคุณทำดีอยู่แล้วนะ คุณจะสำเร็จสมหวัง อยู่ที่การกระทำของคุณมุ่งมั่น ประสบผลสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ยังขึ้นขึ้นลงลงมีปัญหาให้แก้ไข แต่คุณก็จะประสบผลสำเร็จด้วยการกระทำด้วยความมุ่งมั่นของคุณทำตามความคิดเดินไปตามเส้นทางที่คุณกำหนดได้ เรามาดูสถานการณ์ความรักคุณในตอนนี้เป็นอย่างไร ความรักของคุณ พระทักษะ มีเสน่ห์มีคนมารักมาชอบแต่ดูความรักยังไม่สมหวัง ไม่สามารถลงเอยกับคนที่รักได้ดังที่คิดที่ต้องการ พระอสุรินราหู ปัญหาเข้ามาแก้ไขหลายๆด้าน เทพพุทธ ความรักคุณ อุปสรรคปัญหา หรือความรักยังค่ะพระราหูพระอสุรินราหูทุกข์วุ่นวายผิดหวังเสียใจหลอกลวง ด้วยสติพินิจพิจารณารอบคอบนะคะค่อยๆก้าวข้ามอุปสรรคแล้วคุณยังสับสนลังเลแต่คุณมีเสน่ห์มีคนมารักมาชอบ แล้วคุณในตอนนี้คุณจะพบคนรัก แบบในฝันพบรักแบบกระทันหันสามารถอยู่กินกันจนแก่จนเฒ่าได้ ในณตอนนี้สถานการณ์ความรักคุณ หรือไม่บางคนบางท่านความรัก วัยรุ่นยังไม่ประสบผลสำเร็จสมหวัง ถ้ามีอายุเลยวัยทำงานไปแล้วคุณจะพบรัก ที่ ดีที่เข้าใจคุณ ความรักที่คนที่มีฐานะทัศนคติความคิดความอ่านที่ดีดูแลเอาใจใส่ ดูแลคุณได้ให้คุณมีความสุข พบรักที่ดี สถานการณ์ความรักคุณณตอนนี้เวลานี้ใครที่อยากทักหาคุณ เรามาดูสถานการณ์ตัวเขา คนที่อยากทักหาคุณเขาเป็นอย่างไร ชีวิตเขาตอนนี้เป็นอย่างไร พระแม่ธรณี ดูเขาเป็นคนเอาใจใส่ทุกรายละเอียดละเมียดละไมในการใช้ชีวิตแก้ไขปัญหาที่เข้ามาได้เป็นคนที่มุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว มีความเป็นผู้นำ ความเก่ง คงเบ้งเก่งเฉลียวฉลาด มีเป้าหมายในชีวิตความสำเร็จรออยู่ที่เขาคิดเขาทำหรือเป็นช่วงเวลาที่เขากำลังศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมค้นคว้าการเดินทางไกล ค้นคว้าเรียนรู้พัฒนาผลักดันให้ชีวิตเขาก้าวไปสู่ความสำเร็จที่เขาคิดเขาตั้งใจไว้ พญา สุครีพนะคะฝ่าฟันอุปสรรคเปลี่ยนแปลงและเริ่มต้น อยู่ตลอดเวลาประสบผลสำเร็จแบบคาดไม่ถึง ในเป้าหมาย ที่เขาวางไว้และคนที่เขาอยากทักหาคุณค่ะ ชีวิตเขาก้าวไปข้างหน้า เขาวางแผนชีวิตที่มีระบบระเบียบและเขามุ่งมั่นทำตามความคิดที่เขาวางแผนไว้ได้ความสำเร็จรออยู่แล้วเขาอันนี้ก็มุ่งมั่นอันนี้ก็มุ่งมั่นพร้อมที่จะต่อสู้ฝ่าฟันริเริ่มลงมือทำอะไรใหม่ๆหรือสร้างฐานะครอบครัว ฝ่าฟันอุปสรรคสำเร็จลุล่วงนะคะ ประสบผลสำเร็จแบบคาดไม่ถึงในชีวิตเขา เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามีลาภยศชื่อเสียงมีโชคมีลาภแต่จะมากน้อยขึ้นอยู่กับแต่ละคนละท่านที่ต่อสู้ ฝ่าฟันกับอุปสรรคที่เผชิญ นะที่ต้องต่อสู้นะคะ เป้าหมายในชีวิตเขานะความสำเร็จ พละกำลังมุ่งมั่น สำเร็จหนังที่เขาคิดเขาต้องการได้ มีเป้าหมายในชีวิต เด็ดเดี่ยวมั่นคง แล้วเขาเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเองสูงบางครั้งเขาก็ไม่สนใจความรู้สึกของคนอื่น ไม่ชอบให้ใครขัดใจขัดคอ ชีวิตเขาจะประสบผลสำเร็จแบบคาดไม่ถึง ใคร เรามาดูใครณตอนนี้เวลานี้ ที่อยากทักหาคุณ เขาเป็นใคร อันนี้ล่วงมาเอง ใบนี้ฟันฝ่า เขากำลังต่อสู้ฟันฝ่ากับอุปสรรคขวากหนาม เพื่อที่จะมีคุณมาหาคุณ คุณกับเขาหรือบางคนบางท่านแตกต่างกัน คุณอยู่สูง อยู่นะคะแต่เขาก็ จะต่อสู้กับอุปสรรคเพื่อที่จะมีคุณเป็นกำลังใจ เขาอยากทักหาคุณ แต่อยู่ไกลอยู่ห่างด้วยความแตกต่างหรือถูกกีดกันกีดกั้นขวางกั้น จากผู้ใหญ่หรือจากนะคะปัญหา ที่ใหญ่หลวง แต่เขาไม่ยอมแพ้ แต่เขาก็อยากทักหาคุณแต่เขาจะต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคปัญหามีคุณเป็นกำลังใจ รอผลลัพธ์นะคะเขารอคอยรอคุณอยู่รอคำตอบ รอคำตอบจากคุณ รอเวลาที่จะบอกความในใจรอนะคะยังรอคอยแล้วเขาอยากทักหาคุณแต่เขาก็ยังรอเวลา รอผลลัพธ์รอคำตอบเวลาที่เหมาะสม ทีเดียวไม่พอ อยากอยู่ใกล้ชิดคุณตลอดเวลา คนที่คุณรักเขา เขารักคุณ เขาอยากอยู่ใกล้ชิดคุณ อยากทักหาคุณ อยากพูด อยากคุย ตลอดเวลา ครั้งเดียว ที่เดียวไม่พอ อยู่ใกล้ตลอดเวลา ร่วมยินดี คนที่เขาคิดดีๆกับคุณ หวังดีกับคุณ ไม่ว่าคุณจะคิดจะเลือกจะทำอะไร เขาก็จะยินดีกับคุณ หรือคนที่คุณกับเขารักกัน จะให้คนอื่นมาร่วมยินดีด้วย การแต่งงาน ความสำเร็จสมหวัง เขาอยากทักหาคุณ เสน่ห์แรง เป็นคนหล่อคนสวย เขาคิดถึง หรือคุณคิดถึงเขา เขาคิดถึงคุณค่ะ คนหล่อคนสวย เขาว่าน่ารักจังครับ น่ารักจังค่ะ คิดถึงนะครับ คิดถึงนะคะ เป็นห่วงว่าทานข้าวหรือยังครับ ทานข้าวหรือยังคะ เขาอยากทักหาคุณ อยากพูดกับคุยกับคุณตลอดเวลา คิดถึงคุณ ใต้สำรับ คบซ้อน ความซับซ้อน หรือคนที่เขา ความซับซ้อน คบซ้อน รักซ้อน เขาอยากทักหาคุณ เรามาดูสถานการณ์ความรักเขาตอนนี้เป็นอย่างไร คนที่ อยากทักหาคุณ ณ ตอนนี้เวลานี้ที่เขาอยากทักหาคุณ ความรักเขา พระรามกับนางสีดา มีเจอคู่แต่ความรักนี้ยังไม่สำเร็จสมหวังมีอุปสรรคกีดขวางขวางกั้น พระรามกับนางสีดาใช้เวลา กว่าจะเข้าใจกันกว่าจะฝ่าฟันอุปสรรค แต่ในที่สุดก็จะเป็นคู่กันความรักเขา รักแบบคาดไม่ถึง เขารักใครแล้วเขาจะทุ่มเทให้กับคนรัก ซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจ ทุ่มเทให้มาก เวลาผิดหวังไม่สามารถรักใครได้อีก ดูเขาจะรักคุณมาก สถานการณ์ความรักเขา อยู่ไกลอยู่ห่าง เขาทุกข์วิตกกังวลกับความรัก ความแตกต่าง รักที่ยังไม่สมหวัง แต่ก็เป็นคู่กัน ทุ่มเทให้กับคนรัก ให้กับคุณมาก เขาอยากทักหาคุณ พูดคุย เป็นคู่ รักที่ดีมาให้คุณ ความรักที่ดี เขา จะทำอย่างไร เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณกับเหตุการณ์นี้ เขาจะทำอย่างไร กับคุณกับความรัก ความรู้สึกเขา เขาคิด พระแม่นางกวักนะคะ เขารัก เขาหลงเสน่ห์คุณ รักซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจ และรอให้มั่นใจ ต้องพูดคุยปรับความเข้าใจปรับทัศนคติความคิดใช้เวลา มูลา ความวุ่นวาย พระแม่ธรณี แต่เขาก็หนักแน่นเด็ดเดี่ยว พระพรหมฤาษี เทพบุตรยุติธรรม ใช้เหตุและผลในการคิดตัดสินใจ รักที่มีกฎเกณฑ์เงื่อนไขไว้สูงและสมบูรณ์แบบ เขาคิดพิจารณา เขารักคุณ กามเทพ ความรักชีวิตที่สดใส สวยงามรักที่มีสติ แล้วเขามั่นคงเด็ดเดี่ยว เขารักคุณ เขาจะเนี่ยไม่ยอมแพ้ เหมือนต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรครักที่ต้องใช้เวลา อดทนรอคอยได้ ตอนนี้รู้สึกจะมีความวุ่นวาย ความขัดแย้ง คนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าญาติพี่น้องเพื่อนพ่อแม่นะคะ ทำให้ความรักวุ่นวายได้ หนักแน่นเด็ดเดี่ยว เขารักคุณ รักที่ มีความอบอุ่น รักที่จะต้องมาพร้อมฐานะการงานการเงินความสำเร็จ ต้องใช้เวลาให้เราให้มั่นใจ คนรักคู่รักที่ต้องรู้จักสร้างเนื้อสร้างตัวร่วมกัน เพื่อครอบครัวที่มั่นคง เขาอยากทักหาคุณ ความรักที่มั่นคงมาให้คุณ รักที่ดี ที่ประสบผลสำเร็จสมหวังเป็นคู่กัน พัฒนา จนเป็นคู่กัน แล้วเขา จะทำอย่างไรกับความรักนี้ รู้สึกอย่างไรกับคุณอีกค่ะ ความรักนี้จะเป็นอย่างไร จะทำอย่างไร ความรักเขาจะทำอย่างไรกับคนรักกับคุณกับความรักนี้ เขาจะทำอย่างไร คิดอย่างไร ติดเบ็ด เขารักคุณ อิสระ แต่ยังเป็นอิสระต่อกัน ความรักอิสระไกลกันห่างกัน ฟ้าหลังฝน เขาว่าเนี่ย หลังจากฝ่าฟันอุปสรรคชีวิตจะสดใสสวยงาม เขามีความหวัง เขารักคุณ คิดถึงคุณ เปราะบางปราสาททราย ความรักที่เปราะบาง พร้อมที่จะพังทลายได้ตลอดเวลา ดูเขาจะวิตกกังวล เติบโต แล้วเขารักคุณเติบโตขึ้นทุกวัน เป็นที่พึ่งให้กับคุณได้ รักช้าๆแต่มั่นคง รักจริงใจมั่นคง ไม่เปลี่ยนแปลง เขาไม่เปลี่ยนแปลงไปจากคุณ ก้อนหินนั่นก็หนักแน่นมั่นคง เขามีคุณ ณ ตอนนี้เขาหนักแน่นเด็ดเดี่ยวมั่นคง หัวใจเขามีแต่คุณ ถึงจะไกลกันห่างกันยังเป็นอิสระกันอยู่ ใจอ่อนเขาให้อภัยคุณได้ทุกอย่างค่ะ โกรธคุณไม่นาน มีอุปสรรคปัญหาอะไรขึ้นมาก็ให้อภัยคุณ ละเลงไฟ แต่เขาทุกข์วิตกกังวล ยังมีอุปสรรคปัญหา และเขาหวังว่าเนี่ยค่ะ ฟ้าหลังฝนชีวิตจะสดใสสวยงาม คิดถึงคุณ วิตกกังวลวุ่นวายใจ หลงเสน่ห์คุณ แล้วตัวเขาก็เหมือนแมงเม่าบินเข้ากองไฟ วุ่นวายใจอยากทักหาคุณอยากอยู่ใกล้คุณ ความเข้มแข็งแต่หัวใจเขาเข้มแข็งอดทน ไม่ยอมแพ้ แต่คู่กับไพ่ปราสาททราย ความรักเหมือนเปราะบางพร้อมที่จะพังทลาย แต่เขามั่นคง เด็ดเดี่ยวมั่นคง รักมั่นคง ต่อสู้กับอุปสรรค โลกใครโลกมัน แต่คุณกับเขาก็อยู่ไกลกันห่างกัน ความคิดยังแตกต่างกัน แต่เขาก็รักคุณเติบโตขึ้นทุกวัน ต้องการเป็นที่พึ่งปกป้องคุณ คำสาบาน แต่ว่าคุณกับเขาเป็นคู่กัน คู่กันมาแต่อดีตชาติเป็นคู่ คู่สร้างคู่สม แล้วเขาก็หนักแน่นเด็ดเดี่ยว เขาอยากทักหาคุณคิดถึงคุณ แต่ก็ยังไกลยังห่าง คิดถึงคุณมากนะ เขาเหมือนแมงเม่าบินเข้ากองไฟ ทุกวิตกกังวล ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ